หน้าที่ดีทำอะไรเราบทสรุปเนาะ คิดดี พูดดี ทำดีต่อมาคือคิดเป็น พูดเป็นทำเป็นต่อมาคือคิดสำเร็จ พูดสำเร็จ ทำสำเร็จมีทั้งหมดคือ3หมวดหมู่สิ่งที่หัวหน้าจะต้องทำบทสรุปของหัวหน้า 1คิดดีพูดดีทำดี อันนี้คือคุณเริ่มต้นตรงนี้ให้ได้ก่อน คิดในแง่ที่ดีทำในแง่ที่ดี พูดในแง่ที่ดี หลังจากนั้นเมื่อคุณรู้ทำเบสิกตรงนี้นะนี่คือเบสิกเลยขั้นกลางคือคุณต้องทำให้คิดให้เป็น แค่คิดอันนี้คือเริ่มต้นให้คิดแต่อันนี้ต่อมาต้องคิดถูกอ่ะ อันนี้เป็นเรื่องความถูก อันนี้แค่เริ่มคิดอันนี้คิดให้ถูกอันนี้แค่เริ่มพูดให้เป็นอันนี้ต้องอย่างนี้ฉันกล้าพูดแต่พูดแล้วได้ผลเนี่ยคือพูดเป็น เริ่มต้นทำให้ดีแล้วถ้าเกิดทำให้เป็นเนี่ยคือ แต่สุดท้ายคือมันต้องสำเร็จตามเป้าหมายไอ้ตรงนี้คือเรียกว่า ตามเป้า หมาย คือตรงเป้าเป๊ะเลย มันหัวหน้าต้องเริ่มต้นจากตรงนี้คิดพูดทำคิดพูดทำคิดพูดทำอันนี้ดีอันนี้คือเป็นอันนี้คือสำเร็จ อันนี้คือขั้นสูงที่หัวหน้าส่วนใหญ่จะทำไม่ได้ คือมันต้องสำเร็จด้วยทำแล้วสำเร็จด้วย ถูกไหมฮะมันไล่มาแบบนี้ ส่วนใหญ่ เริ่มต้นบางทีตรงนี้ยังไม่ได้เลย พอไม่ได้ปั๊บตรงนี้ก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้แต่ถ้าตรงนี้ได้ตรงนี้เริ่มต้น ยากขึ้นแต่ทำให้ได้ต้องทำให้ได้เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทำสุดท้ายทีนี้ยิ่งยากแต่ต้องทำ